ก็อีกบ่แม่ มันหลายอยู่คุณมันหลายมันคืออยู่แถวห้อง เขาเจ้าต้มแล้วเขาเจ้าออกมาตลาดไปเลย หลายค่ะทุกอย่างมีแต่เห็ด
ซื้อยาน้ำไทยแลนด์มาหยอดหลังมัน นี่นี่ น้ำไทยแลนด์เนี่ยบอกเขาว่าหมาถึงไงปานใดอยู่เท่าไหร่หยอดข้างหลังมัน
โอ้ยแต่ดอกงามสะออนเห็ดบ่กล้ากินได้ดอกงามปานนี้
หมาตัวใดบ่อาบน้ำมีเบิดทุกตัวหมาตัวอยู่น้ำมันอาบน้ำดีดีลงอาบน้ำส่งนี่ทวนทวน
โอ้เขาบอกเวียมันไปตลาดมาแล้วว่าติ
ไม่ไปตลาดเลยเฮียเราไปแล้ว
ไม่เห็นว่าเขาพยานันเอาแมวไปนอนน้ำหลวงพอนครสวรรค์
มันเก็บมือตรงน้ำโป๊ะมือมือนี่มันเก็บไปเด็ก
มันติดเขาน้ำ
นั่นละ มูมูสวยๆมัน
สวยแต่ว่านอนใน
สวยๆมันเข้าไปพอเก็บมา
นอนต่างหากกันนะเราไปนอนน้ำ
เห็นบ่ บอกแกมูได้แค่ดอกมาให้ ไม่บ่งาม ดอกใหญ่บ่
แค่นี้แล้ว อะไรก็ใส่ที่นั่ง
มันคือปาดขาออกครับ ขันมันก็ขี้ดินเขาติ
เห็ดเห็ดมันเกิดสามหมื่นพอดี ขันเฮามาสองมือว่างห่างกับสีดอกน้อย เนี่ยเฮามามือนี่พอดีเห็ด เห็ดเป็นดอก
แกะเนี่ย เออมื้อนี้ขายบ่หมดเดียวแพ็คนึงให้สองแพ็คมันจังให้เฮาเด้
แค่นั่ง
มันบ่ให้บ่ง่ายเด้
เคลียร์หา
ไปหาเออคอยเจ้าเขาว่าไป
เออมันเคลียร์หา
ยายเอาจักแล้วเนาะ นึกว่าจะสิบ่นั่นปานนั้น
มึงกล้าเคลียร์หรือบ่เคลียร์
แต่ผัวอันยิบเฮ็ดอันอันอันตื้มอันป้ากันยังซองเบิ่งอยู่ ติมดิมเนาะเห็นแต่ผู้พี่พี่ แสดงว่าข่อยบ่ได้พอหมู่หาอยู่หากินคือกันกับเฮานี่ล่ะ
แต่มึงเอาไปเหงาไปเหงามันอีทีมันสิได้โดนตาม
แล้วเนาะ งัดเป็นเหงาเป็นเหงาเจ้าใบตองที่ยังเรางัดเอางัด
ของจังได๋จังนึง
ทีมันเคลียร์หา
เอาพ่ออันเรื่องกัน
เห็ดเปิ่งกลมเลยพี่น้องเอ้ยออกข้าวออกแน่
เอาอันไอ้พงเด้
มึงได้เรากับเต็มตาเต็มตาเต็มตา
ตั้งบ้านเป็นเถามาหา มาหาอย่างล่ะตู้ข่อยก็ไปหาซอยสิล่ะหาอะไรแล้วตู้ข่อยบ่ไว้จักอันตู้ข่อย อันเท่เพิ่นเบิดพงอาลงแหม
ดอกแง่มาที่
เพิ่นเมียเราเป็นคน
บ่ไงต้นหมากบ่ค่อยได้ดอก
เนี่ยบ้านเนี่ยว่ากันว่าลูกไผ่คือเก็บเห็ดหลายๆแท้เลยว่าอยู่ย้ายมาลากเห็ดแม่
ตู้ข่อยเอาให้เบิดหาอย่างก็หาหาคนอย่างก็ตู้ข่อยเอาให้เบิดทั้งหาให้ทุกอย่าง ให้เบิดเลยบ่ไว้จักตัวแหมอันนี้ว่าอย่างเนี้ยเป็นไดพี่น้องกูอ่ะ ต่างกันบ่กับพี่น้องกูกับพี่น้องมึงอ่ะ เมียเราเป็นคนคิดที่ อัน ตะตะอึงเนาะตะอึงได้ตะสามบาทโทรหาอันอาหลง ว่าน บันกะเหลียงน้องน้องพ่อใหญ่แหม บ่ได้อึ้งหลาย